At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่หมู่บ้านอิมพรสามครับ แถวบางเชือกหนัง ตลิ่งชันกรุงเทพครับ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับน้องเอ็มและน้องจ๋าครับ เจ้าของฟาร์ม เอ็ม แอนด์ เจ Bully Camp เดี๋ยวตามผมมานะครับ ไปดูว่าที่นี่เขามีอะไรดีบ้างไปเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ที่ เอ็ม แอนด์ เจ Bully Camp ครับ หมู่บ้านอิ่มอัมพรสามซอยราชพฤกษ์แปดนะครับ บางเชือกหนังตลิ่งชัน ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณเอ็มนะครับ เจ้าของคอก สวัสดีครับคุณเอ็มครับ
สวัสดีครับพี่ตา
เดี๋ยววันนี้เราต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับสุนัขสายพันธุ์ exotic นะเลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วครับ
Exotic ครับ ก็ถ้าเลี้ยงจริงๆก็น่าจะประมาณสิบปีได้แล้วครับ
อืม
แต่ก็เพิ่งจะมาเริ่มเพาะประมาณได้ไม่ถึงปีครับ
อ
ถือืว่าก็เป็นค่ายน้องใหม่อยู่ครับผม
ม อืม ครับ
ตอนนั้นก็จะเลี้ยงอยู่ที่ต่างจังหวัดตอนนี้น้องก็กลับดาวเรียบร้อยแล้ว
อืม
เลิกเลี้ยงไปพักหนึ่งครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเลี้ยงได้ไม่นานนี้เองครับครับ
ทำไมชอบสุนัขในแนวพิทบูลบูลลี่อะไรทำนองนี้ครับ
ตอนแรกก็ด้วยความอยากรู้ครับว่า
อืม
มันจะดุขนาดไหนแต่พอได้สัมผัสได้รู้จักแล้วเป็นสุนัขพันธุ์ที่ขี้อ้อนมากและติดคนมากเลยครับ
ครับ อ
มันืจะแทบไม่มีความดุในตัวเลยครับ
ม ตอนนี้เข้าสู่วงการประกวดด้วย
ใช่ครับล่าสุดก็งานที่ผ่านมาได้ที่หนึ่งสีเมอร์ครับรุ่นเก้าถึงสิบสองเดือนครับผม
อืม อืม ตัวนั้นชื่อ
อ่าน้องน้ำเงี้ยวครับ
ครับ ตอนนี้บูลลี่กี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่สี่ครับ
อืม
เป็นแม่พันธุ์สาม
ครับ
แล้วก็มีตัวผู้หนึ่งครับผม
อืม
เลี้ยงตัวแรกเลยก็คือข้าวซอยครับ
อืม
จะเป็นสี lilac ไตเป็น size pocket ครับ
ครับ
แล้วก็มีชิฟฟอนครับผม เป็น exotic bully ก็จะเป็นแม่ของเด็กๆคอกนี้ล่าสุดที่เพิ่งได้ถ้วยก็จะเป็นน้องน้ำเงี้ยวครับผมสีเมอร์
ครับ
ครับอนาคตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวครับ
อืมครับผม
ครับแล้วก็จะมีตัวผู้เป็น size pocket
ครับ
ชื่อน้องข้าวเม่าครับผม
ครับเดี๋ยวเราต้องโฟกัสมาอยู่ที่น้องชิปป้อนหน่อยนะเอ็มเนาะเพราะว่าตอนนี้
ได้ครับ
มีน้องหมาให้ท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมอยากจะสนใจนะครับ
ใช่ ได้
อีกคนหนึ่งครับที่ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ของ เอ็ม เอ็น เจ น้องจ๋าครับซึ่งเป็นคนเริ่มต้นจากบูลลี่โดยเฉพาะสวัสดีครับน้องจ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
คุย เรื่องบูลลี่หน่อยน้องจ๋าว่าทำไมถึงชอบบูลลี่ตั้งแต่ต้นแล้วศึกษายังไงอะไรยังไงครับ
จริงๆชอบโดยหน้าตาของเขาเลยค่ะเป็นเอกลักษณ์ค่ะแล้วก็เป็นหมาที่น่าดุและใจดีค่ะ
ครับ อืม ครับ
ใจดีแล้วก็จริงๆที่ชอบเลยก็คือมาจากอาณาจักรสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยแบบ เอ่อมหาลัยค่ะก็ตามดูหนังสือตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโดยส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
อาณาจักรสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นหน้าปกก็คือบูลลี่บูลลี่ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบสนใจตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มดูเริ่มดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บูลลี่เยอะนะฮะ ครับ
ก็เลยซึมซับมาเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ได้บูลลี่มาเลี้ยงยังไงครับ
จริงๆเราไปซื้อพิทบูแหละ
ครับ
เราไปซื้อพิทบูแล้วเราไปเจอบูลลี่
ครับ
ที่อยู่ในคอกแล้วเรารู้สึกว่าพอเราเข้าไปปุ๊บแล้วเขาเล่นกับเราเลยเล่นกับเราเลยที่แบบว่าไม่ดุไม่เห่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็ขอซื้อเขาเลยค่ะโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้บอกขายเราก็ซึมซับมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า
อ๋อ อ๋อ
น้องไม่ได้ดุจากที่เราไม่เคยเห็นหน้ากันแล้วเขาก็ยังแบบดีใจใส่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยังไงมาเป็น เอ็ม แอนด์ เจ Bully Camp
จริงๆเราอยากเห็นพัฒนาการของเขานะคะพอเราได้แม่เขามาเลี้ยงแล้วเราก็อยากรู้ว่า
ครับ
ลูกเขาหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเรา
เออ อ๋อ
เราได้มีโอกาสไปเที่ยวงานต่างๆที่พี่ๆเขาจัด
ครับ
เขาก็จะมีหมาเล็กๆที่ลงประกวด
อืมอืม
หลายๆรุ่นหลายๆแบบหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือพอผสมไปแล้วมันก็จะได้ลุ้นนะว่าคอกนี้มากี่สีมาอะไรเราก็เลยแบบอ่ะลองผสมดูพอผสมปุ๊บเราก็
<laughs>
มีชื่อฟาร์มอ่ะจะได้แบบ
เอ อตัวที่ทำให้คนรู้จัก เอ็ม แอนด์ เจ เราเนี่ยน้องจ๋า เป็นตัวไหน
น่าจะเป็นน้ำเงี้ยวค่ะ
ครับ
ค่ะน้ำเงี้ยวก็มีโอกาสได้พาไปเที่ยวงานค่ะแล้วก็ได้ลงสนามที่ผ่านมา
อืม ครับ
แล้วด้วยสายของเขาด้วยเนาะเขาเป็นลูก
ใช่ครับเป็นลูกของโลโล
โลโล
อ๋
ใช่ค่ะ
ลูกสาวโลโล
อ
ด้วยสายของเขาด้วยอะไรด้วยแล้วเขาเป็นสีเมอร์ค่ะสีเมอร์แปลกๆค่ะเป็นเมอร์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิด ใครเข้ามาเห็นน้องสี่ตัวเนี่ยจะปล่อยไหมน้องจ๋า
ปล่อยค่ะแต่ตัดใจอ่ะ
ตัดใจไหม
<laughs> ปล่อยค่ะสอบถามดูได้ค่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นลูกของจิฟฟอนนะคะ
อ่
เป็น
ชิฟฟ่อน
า
สายของคนลุกเนาะ
ครับ
ถ้าสนใจสอบถามได้ค่ะ
อืม
ผู้สองเมียสองค่ะตัวนี้เป็นตัวเมีย
ครับ
นี่หางเต็มทุกตัวนะคะคอกนี้
อืม ขอเป็น Facebook หน่อยครับ
อ่าพิมพ์ได้เลยครับผมธวัชชัยหมั่นการครับผม
อืมเบอร์โทรเหรอครับ
หรือว่าสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดแปด ครับ สี่ห้าเก้า ห้าแปดสองหนึ่ง ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลงไว้ข้างล่างนี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะ ชม ตัวเล็ก หรือมาชมบูลลี่ในฟาร์มเนาะ เอ็มเจ
ได้ค่ะ
ของเราเนี่ย
ได้
แวะมาคุยกันได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ก็
อยู่เส้นราชพฤกษ์ค่ะราชพฤกษ์แปดแยกสิบเอ็ดอยู่หมู่บ้านอิ่มอภรสามค่ะ
ครับ อืมครับ
ยังไงโทรสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะได้บอกทางจะได้ไม่หลงกันเนาะ
อ่า
อันนี้เป็น ตัวผู้นะคะ นี่ตัวผู้ ตัวนี้สวยมากค่ะ หางเต็ม ทรงดีค่ะ ขาใหญ่ ดูดังซะก่อนค่ะ หัวโตค่ะ อันนี้คือตัวผู้นะคะ
อันนี้อันนี้เป็นน้องตัวเมียนะครับ
แล้วก็
สีและลายจะเหมือนพี่ขุนนะครับ ตัวนี้ สีและลายหางเต็มนะครับ ตัวนี้ก็สั้นนะครับผมเป็นตัวเมียที่สั้น เล็กสั้นอยู่ครับผม
อันนี้ตัวเมียเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นขาวล้วนนะคะ มีจุดนิดหน่อย แล้วก็หน้าเป็นอย่างนี้ หน้าตาดีค่ะ หัวใหญ่ ขาใหญ่ กะโหลกใหญ่ค่ะ หางเต็มค่ะ นี่ค่ะ
สำหรับน้องตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวผู้ครับผม สีช็อก หางเต็มนะครับ ตัวนี้หน้าสวยนะครับผม หน้าสวยกะโหลกใหญ่
ถ้าใครไม่เคยเลี้ยงนะคะ
ครับ
ลองดูค่ะ ลองดูว่าน้อง น้องก็ไม่แพ้พันธุ์อื่นเลยค่ะ น้องขี้อ้อนมากจริงๆ
อืม
จากที่หนูเลี้ยงมานะคะยังไม่มีค่ะ
ครับ
ยังไม่เคยแบบว่ามีกัดคนหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ยังไม่มีค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะแบบ อืม กระดิกหางให้คนแปลกหน้าค่ะ ถ้าเอาไปเฝ้าบ้านไม่ได้นะคะ
อ๋อ <laughs> ต้อนรับเลยใช่ไหม
ต้อนรับโจรค่ะ เฝ้าบ้านไม่ได้อะ
ครับ
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะหยอก
<laughs>
อันนี้น้องแบบว่า friendly มากค่ะสนิทกับคนทุกๆคนค่ะ
ครับ
เข้ามานี่เขาสนิทหมดค่ะ
หน้าตาเนี่ยเป็นอาวุธอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ หน้าตาเป็นอาวุธแต่ใจดี
ใช่ครับ
ใจดีมากใช่ไหม
มากกระดิกหางให้ทุกคนค่ะพี่
ครับแนะนำคนที่อยากจะเลี้ยงสุนัข บูลลี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เคยเลี้ยงเลยน้องจ๋าควรจะ ยังไงก่อนครับถึงจะเริ่มจากการเริ่มต้น
การเริ่มต้นอย่างแรกเลยคือการศึกษาสายพันธุ์ค่ะ
ครับ
สายพันธุ์เขามายังไง
อืม
เขาอยู่ยังไง
ครับ
เขามีนิสัยส่วนใหญ่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขามาแบบไหน แล้วเราต้องดูแลเขาแบบไหน เขามีโรคอะไรที่มาติดตัวไหมอะไรที่
อืม ครับ
เอ่อ สำคัญสำหรับเขา อย่างเช่นอากาศ
อืม
บางทีเขาอยู่ร้อนได้
อืม
ร้อนไม่ได้ร้อนได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องต้องศึกษาพวกเนี้ยก่อนแล้วค่อยเริ่มมาดูว่าเราชอบแบบไหน
ครับ ครับ อืม
หน้าแบบนี้ชอบแบบนี้คือบูลลี่เนาะมันมีตั้งแต่แบบบูลลี่เอ่อ standard เล็กเอ่อเป็น
เป็นไซส์เนาะ
size size ขึ้นไปค่ะอยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมที่เราจะเอามาเลี้ยงอ่ะเราจะต้องเหมาะกับบูลลี่ประเภทไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ ครับ ก็เพราะฉะนั้นที่มาเขาที่สำคัญมากใช่ไหมน้องจ๋า
ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะเป็นพื้นฐานในการที่จะเลือกจริงๆเราชอบได้นะคะชอบได้แต่ว่าการที่เราจะเลี้ยงอ่ะเพื่อเป็นผลในระยะยาวเราควรที่จะศึกษาก่อนนะหมามันจะได้ไม่ต้องแบบเอามาแล้วโดนทิ้งเนาะชอบรักแล้วมีเงินซื้ออะก็ซื้อมาแต่พอไม่ได้ศึกษาสายพันธุ์ไม่ได้แบบเอ่อเข้าใจในตัวของเขาทีนี้มันก็จะยากในสำหรับการเลี้ยงดูแต่นี้พอนั้นเราก็ทิ้งเขาอ่ะมันจะเป็นปัญหาในในอนาคตอะค่ะ
ครับ ครับ อืม เออ ครับ ครับ ผมเนาะ
อาจจะต้องศึกษานิดนึงใช้เวลานิดนึงในการศึกษาและเข้าใจในพันธุ์นี้ค่ะ
อืม อืม
จากประสบการณ์ตรงนะครับว่าที่บ้านคือจะเอาหมาเข้ามาแต่แต่ละตัวนะครับ ผมก็จะไปดูที่ฟาร์มไปศึกษา แล้วก็สอบถามเจ้าของอ่าคนที่เลี้ยงนะครับว่า
อืม
น้องทานอะไรยังไงอยู่ยังไงนะครับ
ครับ
แล้วถึงจะตัดสินใจนำน้องเข้ามาเลี้ยงต่อไปครับผม
ถ้าเราตัดสินใจที่จะเลี้ยงเราเลือกไปดูในฟาร์มก็ได้นะคะ
ครับ
เลือกไปดูที่ฟาร์มเลยค่ะว่าน้องกินยังไงอยู่ยังไงถ้าเราเอามาแบบเนี้ยเขาจะอยู่กับเราได้ไหมเขาจะได้ไม่ต้องปรับตัวเยอะค่ะเราจะต้องเป็นคนที่ปรับตัวเข้าหาเขาค่อนข้างที่จะดีกว่าดีกว่าให้เขาปรับตัวเข้าหาเราค่ะ
อืม ครับ อืม เสียเวลานิดหนึ่งเนาะ
อ่าใช่เสียเวลานิดนึงค่ะแต่ว่ารับรองว่ามันคุ้มค่าแน่นอนอ่ะคุ้มค่ากับการเสียเวลาแน่นอนอ่ะ
ครับ เออ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลี้ยงบูลลี่นะครับ
ค่ะ
ต้องไปดูนะครับ เสียเวลาไปดูหน่อย
ใช่ค่ะ
นะเช่นเดียวกันครับ ถ้าอยากจะมาที่ เอ็ม แอนด์ เจ Bully Camp
ใช่
อยู่ที่บางเชือกหนังนี่นะฮะ
ค่ะ
ไม่ไกลเลยในกรุงเทพมหานครเรานี่เอง
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเอ็มกับน้องจ๋าด้วยนะครับ ที่ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมที่ เอ็ม แอนด์ เจ Bully Camp ของเรา ขอบคุณมากครับเอ็มครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
ยินดีค่ะยินดี
ั บ
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on